ระดับน้ำที่ท่วมห้องเรียน 3 ภูผาฟ้าน้ำลดระดับลงสมณะชาวชุมชนระดมกำลังทำความสะอาด ชาวกองทัพธรรมร่วมกับพันธมิตร 17 จังหวัดภาคเหนือเสวนาวิกฤตการเมืองหลังการเลือกตั้งและร่วมรณรงค์ติดธงเทิดพระเกียรติในหลวงพระราชินีถึงสิ้นปีนี้ ชาวชุมชนเพชรผาภูมิและศิษย์เก่ากลุ่มเพื่อนธรรมเก็บผลผลิตจากไร่ส่งให้เครือข่ายชาวอโศก สาลีอโศกจัดงานวันแม่ได้อย่างอบอุ่นซาบซึ้ง ลูกๆได้ปรนนิบัติรับใช้บุพการีผู้มีพระคุณ ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวในแวดวงอโศกจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะดิฉันต้นกล้ามากสุข รับหน้าที่มาบอกเล่าข่าวอโศกภาคเหนือค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวจากห้องเรียนที่ 3 ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นเวลาถึง 8 วันเต็มๆนับจากวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาผลกระทบจากพายุนกเต็นก็ทำให้เกิดน้ำท่วมที่ห้องเรียน 3 ภูผาฟ้าน้ำเป็นอุทกภัยที่หนักที่สุดตั้งแต่มีการจดจำกันมาในการก่อตั้งลานนาโศกทำให้มีการสูญเสียข้าวของบางส่วนที่เก็บหนีน้ำไม่ทันและต้องอพยพชาวชุมชนสมณะหนีน้ำท่วม และในวันที่ 9 สิงหาคมระดับน้ำก็ได้ลดลงต่ำกว่าที่ศาลาส่วนกลางหมู่สวนะชาวชุมชนจึงได้ร่วมกันสะสางล้างทำความสะอาดสถานที่และจัดข้าวของไว้ที่เดิมและได้ระดมสูบน้ำออกจากชุมชนและขุดลอกคลองระบายน้ำ อุทกภัยครั้งนี้ทำให้ได้เกิดความสามัคคีและหาวิธีป้องกันน้ำท่วมซึ่งต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจและการมองปัญหาอย่างรอบคอบชัดเจนและได้ฝึกวางใจในสิ่งที่ติดยึดทั้งหลาย ข่าวต่อมาเป็นข่าวจากชุมชนดอยรายปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายค่ะ ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2554 ที่โรงแรม CH Hotel จังหวัดเชียงใหม่ชาวกองทัพธรรมภาคเหนือได้รับเชิญจากคุณชุมพลลีลานนท์ผู้ประสานงานพันธมิตรจังหวัดพะเยาให้ไปร่วมแสดงความคิดเห็นในงานเสวนาวิกฤตการเมืองโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศโดยเชิญชวนให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันประดับธงสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์คปร.ธงสีฟ้าที่มีตราสัญลักษณ์สก.และธงชาติไทยตามอาคารบ้านเรือนและห้างร้านต่างๆตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 31 ธันวาคม 2554 เพื่อเฉลิมฉลองในพระราชวิธีมหามงคลในวันที่ 12 สิงหาคมและวันที่ 5 ธันวาคม 2554 หลังแถลงข่าวได้มีการร้องเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงพระราชินี ซึ่งในการเสวนาครั้งนี้มีตัวแทนจากชาวกองทัพธรรมจังหวัดเชียงราย ลำพูน เข้าร่วมจำนวน 6 คน ไปร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย รวมมีผู้ลงทะเบียนงานเสวนาครั้งนี้จาก 17 จังหวัดภาคเหนือจำนวน 160 คน ซึ่งในช่วงท้ายของการเสวนาได้มีการนำเสนอให้ทุกจังหวัดตั้งสภาประชาชน เพื่อให้เป็นแหล่งที่ประชาชนทุกสีทุกฝ่ายเข้ามาร่วมระดมสมอง สะท้อนปัญหาในแต่ละกลุ่มของตน โดยปราศจากการครอบงำจากนักการเมือง เพราะมีข้อห้ามมิให้นักการเมืองทุกพรรคเข้ามาเป็นสมาชิกสภาประชาชนนี้ แต่สามารถเข้ามานั่งรับฟังปัญหาจากสมาชิกสภาได้ แต่ห้ามแสดงความคิดเห็น ซึ่งแนวคิดนี้จะทำให้ประชาชนในแต่ละท้องถิ่นได้รับฟังปัญหาซึ่งกันและกัน มีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นหนทางแห่งความสมานสามัคคีในแต่ละท้องถิ่นได้ ซึ่งคุณชุมพลลีลานนท์ได้กล่าวว่าจังหวัดพะเยาได้มีการตั้งสภาประชาชนขึ้นแล้ว และเห็นว่าจะสามารถที่จะเป็นสภาต้นแบบที่ดีของทุกจังหวัดต่อไป ข่าวต่อมาเป็นข่าวจากชุมชนเพชรผาภูมิจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ในวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา ชาวชุมชนเพชรผาภูมิและศิษย์เก่ากลุ่มเพื่อนธรรม ได้ช่วยกันตัดกล้วย ตัดหัวปลี เก็บมะนาว ตะขบยักษ์และกระท้อน ส่งไปให้ทางภูผาฟ้าน้ำ และบ้านราชเมืองเรือ ในยุคข้าวยากหมากแพง ข้าวของขึ้นราคา โดยยังไม่มีทีท่าว่าค่าแรงจะขึ้นตาม ส่งผลให้คนที่ไม่มีคุณธรรมไม่ได้ปฏิบัติธรรม มีความเป็นอยู่ลำบากขึ้น ส่งผลให้มีโจรขโมยมากขึ้น ชุมชนเพชรผาภูมิเองก็ได้ดูแลตรวจตราข้าวของ เก็บให้เรียบร้อย ไม่ล่อตาล่อใจขโมย จึงทำให้ข้าวของยังไม่สูญหาย แต่ข้าวของที่อยู่ไกลตาเช่น กล้วย อ้อย มันสำปะหลัง ที่อยู่ห่างจากชุมชน ดูแลไม่ถึง ก็ถูกขโมยมาตัดไปขนไปบ้างค่ะ ข่าวสุดท้ายเป็นข่าวจากชุมชนสาลีอโศก จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา พุทธสถานสาลีอโศก ได้จัดงานวันแม่ขึ้น โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำห้องเรียนที่ 3 ซึ่งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนสัมมาสิกขาสาลีอโศก ได้เข้าร่วมวันแม่พร้อมทั้งผู้ปกครอง ชาวชุมชนสาลีอโศก และญาติธรรมต่างมาร่วมกันอย่างหนาแน่นกว่า100 คน โดยก่อนวันงานก็มีการเตรียมงาน มีการทำอาหารหลากหลายเมนูคอยต้อนรับผู้ปกครองและญาติธรรมที่จะมาร่วมงาน มีการจัดเตรียมบอร์ดนิทรรศการและแสดงผลงานนักเรียน ทั้งเตรียมการแสดงและจัดศาลาไว้คอยต้อนรับผู้มาร่วมงาน ในวันที่ 7 สิงหาคม กิจกรรมตั้งแต่เช้าถึงบ่าย โดยช่วงเช้าเริ่มกิจกรรมด้วยการใส่บาตรกันเป็นครอบครัว จากนั้นท่านสมณะให้โอวาทเปิดงาน แล้วเป็นการอ่านเรียงความและบทกลอนของนักเรียน มีวิธีกราบบุพการี มีนักเรียนสัมมาสิกขาหลายคน ก็สามารถเขียนและอ่านเรียงความวันแม่ได้อย่างซาบซึ้งทำให้เรียกน้ำตาท่วมศาลากันเลยทีเดียว จากนั้นลูกๆร่วมกันร้องเพลงเรารักแม่ ลูกๆต่างตั้งใจขับร้องเพลง เพื่อแสดงความขอบพระคุณในบุญคุณบุพการี เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นซาบซึ้งประทับใจกันทั้งศาลา จากนั้นเป็นเวลารับประทานอาหารร่วมกัน ก็เป็นโอกาสให้ลูกๆได้ปรนนิบัติบุพการี ด้วยการเตรียมอาหารไว้ แล้วตักอาหารมาให้ ล้างภาชนะให้ ถือว่าเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนหลักสูตรลูกกตัญญูอย่างหนึ่ง และตลอดเวลาที่ผู้ปกครองได้มาที่ศาลีอโศก ลูกๆก็ได้ทำกิจกรรมลูกกตัญญูอื่นๆอีก ถือว่าเป็นลูกไก่แม่ไก่ตัวจริง ให้ลูกๆได้ซักผ้าให้ กราบขอขุมทรัพย์จากบุพการี ปรนนิบัติดูแลใกล้ชิด ไม่ให้ห่างสายตาตลอดงานเลยทีเดียว รายการก่อนจะปิดงานคือ การเปิดใจผู้ปกครองว่ามีอะไรจะบอกกับลูกๆไหม ก็เป็นรายการที่ซาบซึ้งประทับใจกันอย่างยิ่งเลยทีเดียว ปิดท้ายรายการวันแม่ที่แสนจะอบอุ่นซาบซึ้งตรึงใจด้วยโอวาทจากท่านสมณะ ทั้งหมดนี้เป็นรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ กลับไปพบกับทางสถานีได้เลยค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ